ไหลคืนมาแถว2ได้ซัดด้วยสารัตโอ้โห เสียบสามเหลี่ยมเข้าไปเลย2-1เมืองทองแซง
ก็ถือว่าเป็นเกมที่สำคัญเกมหนึ่งนะครับเพราะว่ามันเหมือนเราได้เตรียมตัวที่จะเข้าไปเล่นในรอบ AFC ทีมจากเจลีกก็เป็นทีมที่มาตรฐานสูงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็มีโอกาสได้ลองเพื่อที่จะไปเจอของจริง ผมก็มั่นใจในศักยภาพทีมเราแล้วก็หวังว่าเราจะเป็นแชมป์ให้ได้นะในรายการ Toyota Premier Cup
มันก็เป็นสิ่งที่ท้าทายอย่างหนึ่งสำหรับ SCG เมืองทองด้วยเพราะว่าเขาก็มีนักเตะระดับหัวแถวของเอเชียแล้วก็ยังไงพวกเราจะสู้เต็มที่ครับคือสิ่งที่เราทำได้คือเราต้องมุ่งมั่นในการฝึกซ้อมก่อนแล้วก็เตรียมตัวให้ดีสำหรับการแข่งขันในวันที่ 4 ที่จะถึงนี้
ขอบคุณโตโยต้านะครับที่จัดทัวร์นาเมนต์ที่ดีๆแบบนี้ก็อยากให้แฟนบอลเมืองทองแฟนบอลญี่ปุ่นเข้ามาเชียร์วันที่ 4 สนามศุภชลาศัยกันเยอะๆนะครับ
TOYOTA Premier Cup という素晴らしい大会にご招待いただき、誠にありがとうございます。今大会を通して、タイと日本両国の絆がさらに深まるきっかけになればというふうに思っております。
この大会をきっかけとし、タイともサッカーを通じた交流を深め、2月末に始まるシーズンの開幕に向けていい形へつなげていきたいと思います。
TOYOTA Premier Cup では、チーム一丸となって全力で戦い、タイの皆様にも、良い試合をお見せできるように、精一杯頑張ります。よろしくお願いします。